จิตอาสาประชาชน ทำความดีด้วยหัวใจ 28 มิถุนายน 2568 รวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตย เห็นภาพแห่งพลังของจิตอาสาในภารกิจรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตย 28 มิถุนายน 2568 วันแห่งการบันทึกประวัติศาสตร์หน้าปัจจุบันแล้วรู้สึกถึงคำว่า อลังการงานสร้าง สร้างโดยหัวใจของประชาชน ทั้งมีสังกัดหน่วยงานและไม่มีสังกัดหน่วยงาน ทุกหมู่เหล่าที่สมัครใจยอมเสียเวลา แรงกาย แรงใจ และสติปัญญา มาทำหน้าที่เป็นสาธารณประโยชน์ โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ นอกจากทำเพื่อชาติ แผ่นดิน คงความเป็นอธิปไตยพ้นจากวิบัติทั้งปวง เพื่อรักษาผืนแผ่นดินไทยไว้ให้คนไทยอยู่กันอย่างสงบสุข สมกับบทบาทของคำว่า จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ เช่น กลุ่มงานจิตอาสาฝ่ายส่งกำลังบำรุง มีทั้งแจกน้ำดื่ม แจกน้ำแข็ง น้ำหวาน แจกน้ำสมุนไพร แจกน้ำเฉาก๊วยพันธมิตร แจกขนม แจกข้าวราดกับข้าว แจกกล้วย ทั้งมาแบบเฉพาะตัว แบบจับกลุ่มมา และแบบมารวมกลุ่มกันที่นี่
ไม่มีหน่วยงานค่ะ คือน้องๆบางท่านที่มาเนี่ยบางท่านอยู่เป็นอาจารย์มหาลัย บางคนเนี่ยเป็นชาววัด บางคนก็ทำงานบริษัทหลากหลายอาชีพที่มาช่วยกันในวันนี้ และมาด้วย เงินส่วนตัวกัน ไม่ได้มีเงินพรรคใดพรรคหนึ่งหรือของแกนนำสนับสนุนเลยค่ะ การรวมพลังแผ่นดินในวันนี้เนี่ยไม่มีสีไม่มีค่ายไม่มีพรรคการเมืองใดหนุนหลัง เราต่างคนต่างมาด้วยใจรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ที่เราใช้คำว่าป้ายโรงทานจากผู้ใจบุญคำว่าโรงทานจากผู้ใจบุญ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ยมันเป็นรวมหลอมหนึ่งเดียวกันนะคะ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งบางท่านผ่านมาเอาขนมเอาซาลาเปามาให้แจก เอาน้ำมาแจกให้เขาเห็นป้ายเราเขาเห็นเราทำก็มาแจกจากการที่เราไลฟ์สดจากเวทีตั้งแต่เช้าค่ะมีพี่น้องประชาชนเอาอาหารน้ำดื่มมาแจก อย่างมะพร้าวนี่ฮะมาจากสมุทรสาครสมุทรสงคราม เห็นต่อคิวกันมาเนี่ยประมาณเกือบ2 ชั่วโมงนะมะพร้าวประมาณ2 คันรถ6 ล้อนะคะป่านนี้ยังไม่หมดนะคะพี่น้องทางจันทบุรีระยองเอามังคุดแล้วก็ เงาะมาให้ลองกองมาให้นะคะ สุดยอดเลยค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ ขนาดอยู่ห่างไกลยังมีน้ำใจเห็นพี่น้องแดดร้อนอย่างนี้ไม่ร้อนค่ะวันนี้ตั้งแต่เช้านะคะพระอาทิตย์ทรงกลดนะคะเชื่อว่าวิญญาณของพระบุตรเราเนี่ยให้รับทราบว่าทุกคนมาวันนี้เนี่ยด้วยกำลังใจกำกายบริสุทธิ์นะคะ ขอเชิญชวนเลยค่ะออกมากันเยอะๆค่ะ ให้รวมพลังแผ่นดินของเรา ให้คน ทั่วโลก หรือคนไทยให้เห็นว่า เรายังมีคนรักชาติรักแผ่นดินรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แล้วก็เป็นวันสำคัญของชาติไทยเราอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยเป็นอนุสาวรีย์ที่บรรพชนวีรชนของเราได้เสียสละชีวิต 59 ท่านในสงครามอินโดจีนระหว่างไทยและฝรั่งเศสเรื่องพรมแดนกัมพูชาใครก็ตามนะลุกลานประเทศไทยแม้แต่ไม่ใช่ตารางนิ้วเดียวปลายเล็บเดียวเราก็ไม่ยอมค่ะ
สวัสดีครับผมชาลีนะครับผมก็เป็นประชาชนนะคนเล็กๆตัวหนึ่ง3คนที่เรามากันเนี่ยฮะเราจะมาแจกน้ำเพื่อที่เป็นส่วนหนึ่งเพื่อสนับสนุนในการรวมพลังในครั้งนี้ครับผม ถึงวันนี้แล้วนะครับเราต้องแสดงออกถึงความรักชาติอย่างแท้จริงแล้วเราต้องกล้าที่แสดงออกเพื่อที่จะเป็นพลังถ้าเราไม่แสดงออกเนี่ย เราก็จะไม่เห็นถึงภาพลักษณ์หรือพลังอันมหาศาลที่เกิดขึ้นเหมือนวันนี้ครับ เพราะฉะนั้นผมยินดีแล้วก็อยากจะชวนเพื่อนๆทุกคนเนี่ยให้มารวมเป็นพลังเป็นส่วนหนึ่ง เพื่อที่แสดงความรักชาติอย่างชัดเจนออกมานะครับครั้งนี้ ขอบคุณครับ
ภัทรกูลนิยมค่ะ จากกลุ่มประชาชนทนไม่ไหวค่ะรวมกันมาเนี่ยสนับสนุนรวมพลังแผ่นดินในวันนี้นะคะตรงนี้ก็คือแถบเก๊กฮวย โอเลี้ยง น้ำดื่ม เฉาก๊วยแล้วก็มีขนมมีอะไรคือทยอยกันมาเรื่อยๆค่ะเสื้อตัวนี้ ที่เราทำจำหน่าย เสร็จแล้วก็แปลงเอาส่วนต่างมาแปลงเป็นทุน ที่เราออกมาทำนี้คือให้กำลังใจทหาร ที่ปกป้องอธิปไตยของบ้านเราอยู่ก็คือแสดงให้ทหารเนี่ยรู้ว่า ประชาชนอยู่เคียงข้างนะกับทหารนะที่กำลังทำหน้าที่อยู่ สองก็คือว่า ใครจะมาลุกล้ำดินแดนอธิปไตยหรือนี่แสดงให้รู้ว่าคนไทยทุกคนน่ะ หวงแหนแผ่นดินออกมาแสดงพลังร่วมกันนะ สาม นายกไม่มีความชอบธรรมที่จะทำหน้าที่นี้แล้วคุณควรลาออกไปเราต้องชนะค่ะเพราะว่าพี่เชื่อในพลังของประชาชน
ดิฉันก็นางสาวสุจิตาแซ่ลิ้ม เป็นประชาชนคนหนึ่งนะครับที่มีใจรักชาติ และที่เรามาทำทุกวันนี้คือเราอดรนทนไม่ได้กับคำพูดของนายกที่มีการต่อสายคุยกันกับฮุนเซนนะครับซึ่งมันรู้สึกว่ามันจะหยามประเทศไทยเรามากเกินไป แล้ววันนี้เราก็เป็นกำลังตัวน้อยๆนะครับแต่เราสามารถที่จะหาขนมหรือว่าน้ำดื่มมาประทังความหิวให้แก่พ่อแม่พี่น้องประชาชนถึงไม่ได้มากก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการมีส่วนร่วมปกป้องตรงนี้ประท้วงกันตรงนี้ได้นะครับ
กลุ่มงานจิตอาสาฝ่ายแพทย์และสาธารณสุขเช่น หน่วยพยาบาลฉุกเฉินของคุณหมอเหรียญทองแน่นหนาซึ่งแบ่งเป็น4กลุ่มรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิล้วนแล้วแต่เป็นแพทย์พยาบาลวิชาชีพอาสาสมัครจากต่างที่มาร่วมทำงานกับคุณหมอเหรียญทองและหน่วยกู้ชีพร่วมกตัญญู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ณัฐวากลิ่นหอมค่ะ เป็นอาสาสมัครกู้ภัยนะคะ ทีมแพทย์พยาบาลค่ะ ในเป็นนี้ก็จะเป็นทีมแพทย์พยาบาลทั้งหมดของประชาชนไม่ได้อยู่หน่วยงานไหนเลยค่ะ เป็นการรวมตัวของแพทย์พยาบาลแล้วก็อาสาสมัครมาช่วยกันดูแลประชาชน เกิดกรณีหากมีการฉุกเฉิน
เป็นดำริของอาจารย์คุณหมอเหรียญทองค่ะเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับสีไหนไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองแต่เรามาเพื่อจะรณรงค์ช่วยเหลือพี่น้องมวลชนมีจิตใจรักชาตินะคะหน่วยของเราเป็นหน่วยฉุกเฉินทางการแพทย์แบ่งเป็น4มุมของอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ จะมี EMS 1 ก็คือเกาะพหลโยธิน EMS 2 เกาะราชวิถี EMS 3 เกาะพญาไทและ EMS 4 ซึ่งอาจารย์เหรียญทองประจำอยู่ EMS 4 ดินแดงค่ะนะคะ
ใช่
จะมีแพทย์เฉพาะทางแพทย์ทั่วไป พยาบาลวิชาชีพน้องพยาบาลผู้ช่วยและน้องอาสาสมัครจากหลายๆหน่วยงานค่ะแล้วก็มีแพทย์พยาบาลเดินเท้าไปในกลุ่มของมวลชนนะคะแบ่ง4ทีมเหมือนขนมเค้กไปคอยดูคนไข้ที่ใกล้ชิดด้วยนะคะแล้วถ้าหากว่าจะมีเหตุฉุกเฉิน ซึ่งพวกเราเกินความสามารถก็จะมีการส่งต่อไปยังโรงพยาบาลราชวิถี โรงพยาบาลพระมงกุฎและโรงพยาบาลรามาหรือโรงพยาบาลใกล้เคียงค่ะถ้าหากว่ามีงานล้นเราจะมีวงรอบที่2ก็คือ EMS 1/2 EMS 2/2 EMS 3/2 และ EMS 4/2 ซึ่งอยู่วงนอกอีกรอบหนึ่งค่ะมาครั้งนี้เพื่อให้กำลังใจมวลชนนะคะอยากเห็นประเทศไทยมีความสง่างามมีความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็ มีความเมตตามีความรักใคร่ต่อกันอยากให้พี่น้องประชาชนได้แสดงสิทธิ์แสดงเสียงของตัวเองนะคะ ว่าประเทศไทยของเรามีสิทธิเสรีภาพ เราไม่เคย ขึ้นตรงกับใครค่ะ ยังยินดีต้อนรับแพทย์เฉพาะทางแพทย์ทั่วไปน้องๆพยาบาลและจิตอาสามาร่วมอุดมการณ์เดียวกันนะคะ
พี่ตัวพี่ตัว
กลุ่มงานรักษาความปลอดภัยและจราจร เช่น กลุ่มไทยไม่ทน พาทีมงานมาร่วมกับสรส.ช่วยดูแลความปลอดภัยในพื้นที่ชุมนุม
ผมเต้ยอาชีวะนะครับกลุ่มไทยไม่ทนนะครับ ชื่อจริงก็อัครวุฒิไกรศรีสมบัติครับ คือถ้าวันนี้มาก็น่าจะมีประมาณ 300-400 เอาทีมงานมาร่วมกับสรส.จะมาช่วยงานเรื่องความปลอดภัยของประชาชนที่จะเข้าอยู่ในพื้นที่คือวันนี้มาแสดงจุดยืนนะครับผมมาแสดงจุดยืนว่าที่นี่ประเทศไทยคือประเด็นน่ะคือผมเห็นเขมรเขาทำไงว่าเขามา150,000ใช่ไหมผมก็เลยอยากรู้ว่าคนไทยเราเนี่ย จะมาเกินเขาหรือเปล่าเราก็เลยต้องมาร่วมไงมาร่วมผมก็สงวนจุดต่างไว้นะครับแต่แสวงหาส่วนร่วมกันเราก็ร่วมมือกันคนไทยต้องสามัคคีก่อนครับถ้าเราสามัคคีกันแล้วเราก็ค่อยว่าจะทำยังไงกันต่อไปนำคนใหม่ใช่ไหม ถ้าในความคิดผมอะผมอยากได้ความเด็ดขาดเหมือนลุงตู่ แต่ก็อยากได้ความชัดเจน กล้าคิดกล้าทำนะไม่ใช่อยู่ใต้เงาใครอย่างนั้นผมไม่ชอบ สมบัตินี้แบ่งกันชมเราไม่เอาแล้วมันเป็นการเมืองยุคใหม่รุ่นใหม่ต้องทำคิดใหม่ทำใหม่แบบใหม่ถ้าคุณยังยึดการเมืองแบบเก่าๆก็ได้แบบเก่าๆแล้ววันหนึ่งข้างหน้าอนาคตรุ่นคนรุ่นใหม่เนี่ย เขาเลือกแบบใหม่หนึ่งคือถ้าแตะสถาบันก็เจอกันเลยตั้งแต่วันแรก นะครับนั่นคือจุดยืนผม เอาจริงๆมันถามว่ามันควรมีไหมมันเป็นการถ่วงดุล แต่ถามว่าตอนนี้มันเป็นการฮั้วหรือไม่อันนั้นนะต้องไปตรวจสอบถ้าตรวจสอบแล้วเป็นการฮั้วจะรื้อแล้วจะทำยังไงจะอุดช่องว่างนี้อย่างไรพี่น้องทุกท่านนะครับอะไรคือความจริงคุณสัมผัสได้อยู่แล้วนายกคนปัจจุบันเนี่ยเขาพูดอ่ะคุณชอบหรือไม่ที่เอาผลประโยชน์ของชาติไปคุยแบบ private ถ้าคุณไม่ชอบคุณก็ออกมาสู้กับเรา
กลุ่มงานจิตอาสางานประดิษฐ์ เช่น กลุ่มทำผ้าพันคอกู้ชาติเพื่อเป็นสัญลักษณ์ร่วมอุดมการณ์เดียวกัน
ด้วยความสามัคคีของชาตินี่ค่ะแผนที่ประเทศไทยคือประเทศไทยนี่ต้องเป็นของคนไทยไม่เป็นของคนคนอื่นเมืองไทยไม่เคยเป็นเมืองขึ้นใครเลยในประวัติ นายกคนนี้ใช้ไม่ได้ค่ะเพราะว่าคนนี้ไม่รู้นิติภาวะไม่มีความรู้เกี่ยวกับการเมือง
การทำกับสองคน แต่ผมไม่นึกเลยนะว่าเมื่อมาถึงตรงนี้แล้ว ความมีน้ำใจของเราม็อบพี่น้องไทยทุกคนเนี่ยก็จะเฮเข้ามาช่วยตัดผ้านี่ซึ่งทุกคนผมไม่รู้จักมาก่อนเลย ไม่รู้จักกันมาก่อนเลยแต่พอมาตรงนี้เราเป็นเหมือนน้ำหนึ่งน้ำเดียวกันเหมือนกับครอบครัวเดียวกันเลยครับเหมือนกับว่าเราซ้อมงานมาจริงๆไม่ใช่ครับเรามาช่วยกันตรงนี้ครับเลยเกิดเป็นกลุ่มตรงนี้ขึ้นมาทุกคนพร้อมใจที่จะอยู่ในกลุ่มของผ้าพันคอกู้ชาติของโครงการปลูกป่ารูปแบบใหม่คืนแผ่นดินของประเทศครับผม อย่างนี้ครับผมคิดว่าสำคัญมากนะครับเป็นการแสดงรวมพลังว่าพี่น้องไทยหลายๆคนที่ยังรักชาติรักแผ่นดินรักสถาบันพระมหากษัตริย์สมควรสำนึกตรงนี้นะครับ ส่วนคนที่เขายังไม่สำนึกเห็นแก่เงินก็เรื่องของเขานะครับ ฟ้าดินลงโทษเองครับผมเชื่อว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ศักดิ์สิทธิ์ครับผม ศักดิ์สิทธิ์มากๆครับ เราต้องเทิดทูนนะครับ
นอกจากนี้ยังมีกลุ่มงานจิตอาสาประชาสัมพันธ์ซึ่งมีสื่อทีวีอย่างน้อย 7 แห่งร่วมถ่ายทอดสดให้เห็นสถานการณ์ทุกกระเบียดนิ้วในที่ชุมนุมเช่นสถานีโทรทัศน์ช่อง 5 ช่อง 7 ช่อง 8 ท็อปนิวส์ อมรินทร์ทีวีไทยรัฐทีวีไทย PBS ภาพแห่งพลังของจิตอาสาที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจแรงทรัพย์ในภารกิจรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตย 28 มิถุนายน 2568 ทำให้ซาบซึ้งใจในพลังสามัคคีของคนไทย ทั้งหมดนี้สอดคล้องกับ 8 กลุ่มงานประเภทจิตอาสาพัฒนา ซึ่งเป็นหนึ่งใน3ประเภทของจิตอาสาตามพระราโชบายที่บันทึกไว้ในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พ.ศ.
2542 ของกระทรวงศึกษาธิการอย่างลงตัว พุทธศาสนสุภาษิตขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า สุขาสังคสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะทำให้เกิดสุข พ่อครูสมณะโพธิรักษ์เคยกล่าวไว้ยามมีสถานการณ์การเมืองเช่นนี้ว่า ถ้าไม่ออกรบจะไม่พบสัจจะ เจริญธรรมค่ะ